แต่ย่าโขกเขาแต่ย่าโขกเขามันจะโดนไหมเนี่ยมันจะโดนไหมเนี่ยเตรียมตูดซ้ายเตรียมตูดขวา ร้อยจริงๆร้อยจริงๆร้อยจริงๆใครเป็นเด็กดี อ่ะยกมือซ้าย จับหัว จับจับอะไรวะจับหู จับตา จับคิ้ว จับจมูก จับปาก หูตาจมูกจับให้ดูจับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดูจับจมูกตาหูจับหูตาจมูก หูตาจมูกจับให้ดูจับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดูจับจมูกตาหูจับหูตาจมูก โอเคครับต่อไปพี่พี่จะให้น้องๆพบกับพี่แนนและพี่โมครับ
ให้พี่เติร์กและพี่ๆหน่อยค่ะ อ่าพี่ๆเก่งมากเลย ค่ะก่อนอื่นต้องขอสวัสดีคุณครูที่เคารพแล้วก็สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พี่นะคะชื่อพี่โมนางสาวกนกวรรณอินทรศรีมาจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ ค่ะ พี่ชื่อพี่แนนนะคะ นางสาวสิริรัตน์กิ่งขจรเป็นนักเรียนมาจากชั้นม หก ค่ะ ค่ะพี่นะคะในนามประธานนักเรียนเนี่ยวันนี้พี่ๆนะคะจะมาสอนน้องๆนะคะคัดแยกขยะกันอ่าโดยมีทีมงานของพวกพี่สภานะคะจะมาช่วยกัน น้องๆเคยดูการ์ตูนไหมคะ ใครชอบดูการ์ตูนยกมือ เออชอบดูการ์ตูนกันทุกคนเลย น้องๆรู้จักปังปอนไหมคะ พี่โมรู้จักปังปอนไหมคะ ค่ะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ พี่จะเปิดการ์ตูนปังปอนให้ดูนะคะ อ่า อยากดูใช่ไหมล่ะ อยากดูหนึ่งสองสามเอ้ย หนึ่งสองสามเอ้ย หนึ่งสองสามเอ้ย หนึ่งสองสามเอ้ยไม่เงียบพี่ไม่เปิดให้ดูนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอโปรเจคเตอร์ลงมาแป๊บนึงนะ ถ้าน้องๆอยากดูนะคะน้องๆต้องเงียบนะ เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงปังปอนนะคะ เงียบๆนะ หนึ่งสองสามเอ๊ะ หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ มาดูปังปอนกันเลย
ตอนแยกขยะก่อนทิ้ง เฮ้ยขยะเนี่ยเยอะจริงๆเลยอ๋อนึกออกแล้ว นี่แหละนี่แหละใส่เลยใส่เลยขยะวันหยุดนี้นะใครบอกว่าจะช่วยกันทำความสะอาดบ้านไปหยิบถังขยะมาสี่ใบเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ยนี่ อ๋อ
ต่อไปนี้นะบ้านเราต้องช่วยกันแยกขยะ ถังนี้นะเอาไว้ใส่เศษอาหาร ส่วนถังนี้ใส่พวกเศษกระดาษ หรือว่าของที่ยังใช้ได้ ถังนี้นะใส่ขยะเป็นพิษอันตราย และก็ถังนี้ใส่ขยะทั่วๆไปที่เอาไปทำอะไรไม่ได้อีกนะจ๊ะ อ่าถังนี้พอให้พ่อครับ
เฮ้ยเฮ้ยหน่อยเห็นหรือเปล่าต้องถังนี้ขยะอันตรายเอาไปเลย
เฮ้ย
นี่แน่
ท่าทางจะโดนเชื้อโรคร้ายเอาซะแล้ว อย่าเล่นกันสิ ทำไมต้องเสียเวลาแยกขยะด้วยล่ะครับ ก็เพื่อช่วยลดขั้นตอนการผลิต ลดใช้พลังงานที่เป็นต้นเหตุของโลกร้อน และยังช่วยให้ลูกเนี่ยมีค่าขนมจากการขายขยะอีกด้วยนะ ฮะ แล้วอึบิ๊กแยกไว้ไหนดี
เอาไปไว้ถังโน้นเลย
แล้วก๊าซพิษล่ะฮะพ่อ
เออก็ข้างหน้าพ่อนี่ไง
โรงเรียนของเรานะคะ เราจะมีการคัดแยกขยะออกเป็น ห้า ประเภท พี่จะขอเรียกแบบว่าประเภทสี่บวกหนึ่งค่ะ พี่โมอธิบายให้หน่อยค่ะว่ามีถังขยะอะไรมั่ง
โอเคถังขยะสีนี้ถังนี้สีอะไรเอ่ย โอเคนะคะถังสีเขียวนะคะ คือถังขยะ ค่ะถังสีเขียวนะคะเจ้าตัวนี้รู้จักไหมว่ามันชื่อตัวอะไร มันชื่อตัวไม้นะโอเคไม้เนี่ยหรือถังขยะสีเขียวนะคะมันจะใส่ขยะทั่วไปเนาะไปตัวที่สองกันเลย รู้จักอันนี้นะคะมินเนี่ยนเนี่ยเจ้าตัวสีเหลืองนะคะจะใส่ขยะ อ่าถูกต้องค่ะเจ้าตัวมินเนี่ยนหรือถังขยะสีเหลืองนะคะมันจะใส่ขยะรีไซเคิลเนาะอ่ะต่อไปเป็นตะแกรงสี ใส่อะไรคะ โอเคตะแกรงสีฟ้านะเราจะไว้ใส่สำหรับขวดน้ำนะคะ
อ่าต่อไปนะคะถังนี้สี สีขาวค่ะ เอาไว้ทิ้งอะไร อ่า น้องๆจะสังเกตดูนะคะว่าไอ้ลายของถังเนี่ยเป็นลายรูปวัวนะคะ กล่องนี้จะไว้ทิ้งกล่องนมวัว กล่องน้ำชาอะไรพวกนี้นะคะ และน้องๆจะสังเกตดู นี่ด้านบน มีอะไรติดอยู่ก็ไม่รู้ และเดี๋ยวเราจะได้รู้กัน อ่าถังสุดท้ายถังสี สีแดงเขียนว่า ขยะอันตราย ชื่อก็บอกอยู่ว่าอันตรายนี่ ผีปีศาจน่ากลัวอันตรายมากเลย ขยะอันตรายน้องๆพอจะรู้ไหมคะว่าเราเอาไว้ทิ้งอะไรกัน อ่า อันนี้พี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าทิ้งอะไร และเดี๋ยวเราจะได้รู้กัน เดี๋ยวเราจะขอเชิญพี่ๆขึ้นมาอธิบายนะคะว่าขยะแต่ละประเภททิ้งอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะคะ เราจะแสดงบทบาทสมมุติให้ดูก่อน อ่า ขอเชิญพี่เบนซ์กับพี่หมิวค่ะ
เงียบนะ
อ่า อ่าทิ้ง ปิ๊บ อ่า มาดูกัน พี่เบนซ์ถืออะไรอยู่ ขวดน้ำทิ้งถูกปะเนี่ย อ่า พี่หมิวถืออะไร กล่องทิ้งถูกเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะขอเชิญพี่ๆม สี่ นะคะ มาอธิบายกันว่าพี่เบนกับพี่หมิวทิ้งถูกถังหรือเปล่าขอเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีคุณครูแล้วก็น้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับถังแรกนะคะจะเป็นขวดน้ำจะเป็นตะแกรงสีฟ้าแบบนี้ไว้เฉพาะขวดน้ำเท่านั้นค่ะ เมื่อน้องๆดื่มน้ำเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ต้องดูก่อนว่าในขวดของเราเนี่ย มีน้ำหลงเหลืออยู่หรือเปล่า หรือว่ายังไง แล้วเราก็นำขวดน้ำที่เราดื่มเสร็จแล้วเนี่ยมาทิ้งในนี้ แล้วก่อนที่เราจะทิ้งเราจะสามารถทิ้งน้ำได้ที่ต้นไม้แบบนี้นะคะ พอทิ้งเสร็จปุ๊บน้องๆก็คงจะสงสัยว่าในขวดน้ำของเราเนี่ยยังมีหลอดหลงเหลืออยู่เราควรจะไปทิ้งที่ไหนดี พี่ขอเชิญพี่บีมนะคะมาให้ความรู้เกี่ยวกับขยะทั่วไปค่ะขอเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะพี่บีมนะคะ อย่างที่น้องๆเห็นนะคะว่าในขวดน้ำเนี่ยมันจะมีหลอดอยู่ใช่ไหม เราจะไม่ทิ้งหลอดลงไปใน กองขยะของขวดน้ำนะคะ แต่ว่าเราจะมาทิ้งในถังของขยะทั่วไป เพราะว่าหลอดเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะใช้ได้ต่อแล้วใช่ไหมเพราะว่าปากของน้องๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นปากเดียวกัน
ต่อไปนะคะจะเป็นพวกเศษอาหารหรือเศษขนมที่น้องๆกินกันเสร็จแล้วนะคะ ที่ซื้อในโรงเรียนอย่างเช่น ถุงลูกชิ้น ถุงฮอทดอกที่มีน้ำจิ้มหลงเหลืออยู่ในถุงนะคะ น้องๆต้องเอามาทิ้งในถังนี้นะคะ หรือจะเป็นจานกระดาษอย่างนี้นะคะ ที่เศษขนมปังหรืออะไรเหลือๆอยู่ ก็นำมาทิ้งในถังนี้นะคะ อ่าต่อไปเรามาดูขยะรีไซเคิลนะคะ ว่าเรามันจะมีอะไรบ้างในขยะรีไซเคิลค่ะ ขอเชิญพี่เบนค่ะ
สวัสดีคุณครูทุกคนนะคะ แล้วก็น้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็วันนี้พี่เบนจะมาพูดถึง ถังขยะรีไซเคิลนะคะ สังเกตได้เลยจะเป็นตัวมินเนี่ยนใส่แว่นเหมือนกันเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นถังขยะรีไซเคิลนะคะ ก็คือว่าขยะรีไซเคิลคืออะไร ขยะรีไซเคิลคือขยะที่เราสามารถนำมาใช้ใหม่ได้ ก็คือนำมาใช้ครั้งที่สองได้อะค่ะ ก็อย่างเช่นจะเป็นกระดาษนะ กระดาษอย่างแรกก็จะเป็นกระดาษ เอ สี่ กระดาษรายงานอะไรที่น้องทำงานกันอย่างเงี้ย ก็คือว่าถ้าน้องทำแล้วสองหน้าอย่างนี้ ไม่มีที่ว่างให้เขียนต่อแล้ว ให้น้องนำมาทิ้งที่ขยะทั่วไปนะคะ แต่ถ้าเป็นกระดาษที่แบบว่า ทำงานแล้วหนึ่งหน้า แต่ด้านหลังยังใช้งานได้อยู่ คือยังเป็นสีขาวอยู่นะคะ ที่ยังสามารถนำกลับมาใช้ได้ ให้ทิ้งที่รีไซเคิลค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นถุงพลาสติก ถุงพลาสติกน้องอาจจะสับสนว่าทิ้งรีไซเคิลหรือทิ้งทั่วไป ทั่วไปนะคะ ทิ้งพลาสติกได้แต่จะเป็นพลาสติกประเภท ที่เปื้อนของแล้ว ขนมที่เลอะแล้วที่ไม่สามารถนำมาใช้ได้อะค่ะ ให้ทิ้งที่ทั่วไป แต่ถ้าว่ายังสะอาดขาวแบบนี้ที่เราสามารถนำมาใช้ใหม่ได้เนี่ย ให้ทิ้งที่รีไซเคิลนะคะ แล้วก็จะเป็นกระป๋อง กระป๋องนม กระป๋องเป๊ปซี่อะค่ะ ก็ทิ้งที่รีไซเคิลนะคะ เพราะว่ากระป๋องเนี่ยสามารถนำไปเข้ากระบวนการแปรรูปทำขาเทียมได้น้องๆรู้ใช่ไหมขาเทียมที่คนไม่มีขาเขาจะเอามาใส่ อันนั้นก็สามารถนำไปรีไซเคิลเป็นขาปลอมได้นะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขยะอันตรายนะคะ เดี๋ยวจะเชิญพี่ตี้ขึ้นมาพูดนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ไอซ์นะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่แบมค่ะ
วันนี้พวกพี่ก็จะมาอธิบายเรื่องขยะอันตรายให้ฟัง น้องๆอยากรู้ไหมว่าขยะอันตรายคืออะไร
อยากรู้เปล่า
ขยะอันตรายนะคะ หรือขยะพิษ ก็จะเป็นขยะหรือวัสดุที่ไม่ใช้แล้ว หรือสิ่งของที่มันปนเปื้อนกับสารเคมี เพราะว่าถ้าเราเอาไปทิ้งที่อื่นเนี่ย สารเคมีที่อยู่ในสิ่งของนั้นๆน่ะ ก็จะเข้าสู่ร่างกายของน้องๆ ทำให้เป็นอันตรายแก่น้องๆ แล้วก็เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมของเรา แล้วน้องๆอยากรู้ไหมว่าขยะอันตรายมีอะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวให้พี่แบมบอกหน่อยว่าขยะอันตรายมีอะไรบ้าง
ขยะอันตรายในโรงเรียนที่เราจะพบนะคะ คือ เนี่ยอย่างครูเขาสอนเราเขาใช้ปากกาเคมีในการเขียนกระดาน ถ้าครูเขาใช้หมึกหมดแล้วน้องต้องมาทิ้งในถังนี้ เพราะว่าในปากกามันมีสารเคมีอยู่ ถ้าน้องเห็นน้ำยาเช็ดกระจกมันหมดแล้วน้องก็ต้องทิ้งในนี้เหมือนกัน หรือว่าในห้องของน้องก็จะมีนาฬิกา มีอาจจะมีไฟฉายอะไรอย่างนี้ที่ต้องใช้ถ่าน พอถ่านหมดน้องก็ต้องในทิ้งในนี้ หรือว่าจะเป็นหลอดไฟที่มันเสียแล้วใช้ไม่ติด ค่ะแบบสปองกระเปเอ้ยสเปรย์ <laughs> สเปร สเปรย์ กระป๋องสเปรย์อะไรอย่างนี้ แล้วก็น้องๆคงสงสัยนะว่า เวลาน้องๆกินนมกันเนี่ย แล้วกล่องนมอ่ะมันเอาไว้ที่ไหน แล้วต้องทำยังไงกับกล่องนมก่อนที่จะทิ้งมันได้ งั้นพี่ขอเชิญพี่เบนซ์กับพี่ปี มาให้ความรู้เรื่องกล่องนมเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้พี่ก็จะมาบอกเกี่ยวกับถังนี้ ถังนี้เป็นถังใส่กล่องนมนะคะ กล่องนม กล่องชาโออิชิ ไมโลโอวัลตินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใส่ที่สั่งที่ถังนี้ก็จะเป็นจะมีลักษณะง่ายคือจะเป็นลายบัวนะคะ แล้วก็บนฝาถังเนี่ยเราจะมีวิธีการพับกล่องมีมีวิธีการพับกล่องน้องๆก็ดูได้นะคะว่าพับกล่องยังไง ค่ะ ก็มาทิ้งที่กล่องนี้นะคะ
ค่ะและการที่เรานะคะต้องพับกล่องเนี่ยก็เพื่อที่จะลดพื้นที่ในการทิ้งขยะ แล้วก็กล่องที่เราพับไปเนี่ยนะคะ จะสามารถนำไปแปรสภาพให้กลายเป็นโต๊ะเตียงหรือว่าเป็นหลังคาไปให้เรากลับมาใช้ได้อีกรอบนึงนะคะ
ค่ะ แล้วก็ต่อไปนี้พี่ก็จะให้น้องๆดูวิธีการพับกล่องนะคะ ก่อนที่จะนำมาทิ้งค่ะ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
สำหรับขั้นตอนแรกนะครับหลังจากที่น้องเนี่ยพับมันมาถึงตูดเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็เอาออกมาเสร็จแล้วน้องก็แกะหูสองข้างนะครับแล้วก็รีดน้ำออกให้หมดจนแบบ เกลี้ยงเลยนะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เรารีดน้ำเสร็จแล้วที่กล่องใช่ไหมครับแล้วก็เอาตูดหรือตรงส่วนข้างล่างของกล่องนะครับดันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ หลังจากที่เราดันอย่างนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็พลิกฝั่งมา ตรงนี้ก็จะไม่มีรอยพับบนฝั่งใช่ไหมครับแล้วก็รีบพับมุมจากข้างซ้ายเข้ามานะคะที่ข้างซ้าย แล้วก็ข้างขวา ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่พับเข้ามาสองข้างอย่างนี้นะคะ คือฝั่งนี้ก็จะไม่มีแต่ว่าจะเป็นการพับ
น้องๆเงียบๆหน่อยนะคะ ตั้งใจฟังด้วยนะ
ค่ะหลังจากที่เราพับเนี่ยพับมุมเข้ามาใช่ไหมครับแล้วก็พับข้างหลังนี้เสร็จใช่ไหมครับเราก็หันหน้ามาทางนี้เอามุมตรงนี้นะคะพับขึ้นมาอย่างนี้นะคะ อันนี้คือทบที่หนึ่งนะครับต่อไปก็เป็นอีกรอบหนึ่งนะครับต่อไปก็จะเป็น ทบที่สอง ต่อมาจะถึงขั้นตอนสุดท้ายของเรานะครับหลังจากที่เราพับขึ้นมาสองทบแล้วเนาะนี่ค่ะตรงนี้จะเป็นส่วนปลายใช่ไหมครับเราจะสังเกตได้ว่าฝั่งที่เราพับมาเนี่ยจะมีรูอยู่ตรงกลางเห็นไหม เราก็เอาส่วนตรงนี้นะคะพับเข้ามาในนี้ พับเข้ามาเลยนะคะ ก็จะเป็นวิธีการพับที่ นะคะ เนี่ยค่ะหลังจากที่เราพับเสร็จแล้วนะคะก็รูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะที่ง่ายมาก เราสังเกตได้ว่ามันจะจากของใหญ่ๆใช่ไหมคะมันก็จะเป็นแบบขยะที่เล็กมากๆเลยนะคะ
พับเข้ามาสองข้าง ค่อยๆพับนะ เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปพับขึ้นมา
พับขึ้นมารอบที่หนึ่งนะคะ
อ่าพับพับขึ้นมาเสร็จแล้ว ต่อไปด้านบน นี่ นี่เห็นไหมด้านบน สอดเข้าไปตรงกลางตรงนี้เลย ก็ <laughs> รังเกียจเหรอ อันนี้ต้องใช้แรงหน่อยนะคะ ใครไม่ได้ก็ให้พี่ๆสตาฟช่วยนะคะ ตูดแล้วและยังทำไม่ได้ยกมือขึ้น แกะตูดแล้วยังทำไม่ได้ยกมือขึ้น เป็นแบบนี้ ใครยังเป็นแบบนี้อยู่
นักคัดแยกขยะดีเด่นนะคะ น้องๆจะได้รับพร้อมกับพวกเด็กดีอะไรอย่างนี้เลย โอเค และใครที่น้องๆเก็บพับดาวเอ้ยเก็บ พับกล่องเก็บดาวสิบดวงนะคะ ถ้าน้องๆภายในหนึ่งเดือนน้องๆเก็บดาวไม่ได้เนี่ยไม่เป็นไรนะคะ น้องๆสามารถสะสมดาวไปเรื่อยๆจนทั้งปีการศึกษา
จากการแสดงเมื่อกี้ พี่เบนถืออะไรอยู่ ขวดน้ำถังขยะอะไรเนี่ย ทั่วไป พี่หมิว กล่องสี เอ้ยคือกล่อง กล่องใส่ เนี่ยกล่องใส่ชาเนี่ยถังขยะถูกหรือเปล่า อ่า น้องๆมาช่วยกัน พี่หมิวควรทิ้งใส่อันไหนดี ขยะทั่วไปหรอมันเป็นกล่องนะ มันเป็นกล่อง เพราะฉะนั้นต้องทิ้งใส่ถังขยะ กล่องที่พับแล้ว ของพี่หมิวยังเป็นกล่องยังไม่พับเลย ทำไงดีอ่ะ อ่า เพราะฉะนั้นพี่หมิวต้องพับกล่องก่อนแล้วค่อยทิ้งขยะ อ่า นี่พับเสร็จแล้ว ทิ้งเลยไหม ทิ้งได้เลยเปล่า ทิ้งได้เลยพี่หมิวทิ้งเลยค่ะ ถูกต้อง ต่อไปพี่เบนขวดน้ำถูกเปล่า ไม่ถูก พี่เบนคะ พี่เบนต้องทิ้งใส่อันไหนคะ อ่า พี่เบนมาใส่ขวดน้ำอ่ะ เดี๋ยวก่อน
ในขวดน้ำมีอะไร มีหลอด หลอดทิ้งใส่ในไหนคะ ขยะทั่วไป ถังไหน สีเขียวถูกต้องค่ะ พี่เบนเขย่าขวดหน่อย อุ้ย ยังมีน้ำอยู่เลยอ่ะ รดน้ำต้นไม้ถูกต้องค่ะ โอเค ต่อไปปิดฝาแล้วทิ้งใส่ไหนคะ ขวดน้ำถูกต้องค่ะ อ่ะ กิจกรรมต่อไป เราจะให้น้องๆช่วยกันแยกขยะให้ถูกต้อง แต่ก่อนอื่น พี่จะขอแนะนำให้ดูบางชิ้นดีกว่า เพื่อเป็นแนวทางให้น้องๆ อ่ะ นี่ กระป๋อง เคยกินหรือเปล่า กระป๋องต้องทิ้งใส่ในไหนคะ ทิ้งใส่ไหน อ่า ทิ้งใส่รีไซเคิลใช่ไหมคะพี่โม ใช่ค่ะ โอเคทิ้งเลย ต่อไป ถุงขนมเนี่ยเลอะด้วยกินเสร็จแล้ว ทิ้งใส่ในไหนคะ ขยะทั่วไปถูกต้องค่ะ โอเคค่ะ ต่อไป พี่จะให้น้องๆลุกมาหยิบขยะกันคนละชิ้นเป็นแถว